สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ผมเคียง Ausiris กับทันเทลงทุนทอง บ่ายนี้เหมือนเดิมครับผมก็จะมาช่วยคุณผู้ชมนะครับแนะนำจุดเข้าซื้อแล้วก็จุดขายทำกำไรทองคำภายในวันนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ทองคำขาขึ้นกลับมาดูดีอีกครั้งนะครับ แต่จะขึ้นต่อหรือว่าลงเนี่ย อันนี้เราก็ต้องมาดูในส่วนของตัวเลขการจ้างงานคืนนี้นะครับผมรายละเอียดเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปชมกันครับ มาเริ่มกันที่ราคาทองคำในประเทศกันก่อนนะครับราคาสมาคมนะครับ มีการประกาศมาแค่เพียง2ครั้งนะครับผม ล่าสุดคือตอน 9:52 น.นะครับ โดยทองคำแท่ง 96.5 นะครับ ขายออกจะอยู่ที่ 28,300 บาทครับ รับซื้อจะอยู่ที่ 28,200 บาทครับ ทองรูปพรรณครับขายออกจะอยู่ที่ 28,800 ครับ รับซื้อจะอยู่ที่ 27,697 บาทนะครับ ก็ประกาศลดลง 50 บาทนะครับจากการประกาศครั้งแรก หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นมา เกือบ200 บาทเลยนะครับผม มาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์ของ Ausiris กันบ้างครับ ราคาเรียลไทม์ Ausiris นะครับ วันนี้นะครับช่วงบ่าย 96.5 นะครับ Ausiris นะครับรับที่ 28,666 บาทครับ รับซื้อจะอยู่ที่ 28,306 บาทนะครับผม สำหรับราคาเรียลไทม์ Ausiris ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกองทุน SPDR กันบ้างนะครับ กองทุน SPDR นะครับผมยังคงขายออกอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดถือครองอยู่ที่ 975.41 ตันนะครับ วันนี้มีการเทขายออกไปนะครับลบ 2.66 ตันนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะซื้อนะครับขายออกเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับกองทุน SPDR ครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่ต้องจับตาในค่ำคืนนี้นะครับ เริ่มมาที่ตอนทุ่มครึ่งนะครับผม จะมีในส่วนของค่าจ้างรายชั่วโมงนะครับ ตัวเลขคาดการณ์จะอยู่ที่ 0.4% นะครับ ตัวเลขครั้งก่อน 0.6% นะครับ หากตัวเลขออกมาตามนี้ก็จะส่งผลดีต่อราคาทองคำนะครับ ถัดมาเลยนะครับผม จะเป็นในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ อันนี้ตลาดมองว่าเยอะมากเลยนะครับผมอยู่ที่ 455,000 ตำแหน่งนะครับ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ 194,000 ตำแหน่งนะครับผม หากตัวเลขออกมาตามนี้นะครับ ก็จะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอัตราการว่างงานนะครับผม อันนี้ตลาดมองว่าจะอยู่ที่ 0.4% นะครับ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับ 0.8% นะครับ ก็จะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวเลขในค่ำคืนนี้ก็จะต้องมาดูแล้วนะครับว่า ในส่วนของ ตัวเลขที่ออกมานี้ จะเป็นในตามนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับ ในส่วนของเงินบาทนะครับ บ่ายนี้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมปัจจุบันจะอยู่ที่ 33.30 นะครับ โดยยังคงวิ่งอยู่ในลักษณะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับผม สำหรับเงินบาทก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจค่ำคืนนี้นะครับ จะส่งผลที่จะบวกดอลลาร์แล้วก็จะมากดดันให้ค่าเงินบาท อ่อนค่าหรือไม่นะครับ มาดูในส่วนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐกันบ้างครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม บ่ายนี้ก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับ ปัจจุบันจะอยู่ที่ 94.29 นะครับผม แต่ก็ยังคงมีทิศทางที่จะ แข็งค่าขึ้นนะครับเพราะยังอยู่ในโซนที่เป็นขาขึ้นอยู่ครับ ทีนี้หากตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้นะครับคือออกมาดีนะครับ หากดอลลาร์นะครับผมสามารถปรับตัวขึ้นไปอยู่เหนือบริเวณ แนวต้านนะครับ 94.50 อันนี้นะครับก็จะส่งผล กดดันให้ราคาทองคำ ไม่ไปไหนนะครับ ก็ต้องมาติดตามในส่วนของตัวเลขการจ้างงานในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับ จากกราฟ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ บ่ายนี้ราคาทองคำมีแรงซื้อเข้ามานะครับปัจจุบันจะอยู่ที่ 1,797 เหรียญนะครับผม โดยก่อนหน้านี้นะครับราคาทองคำได้วิ่งอยู่ในกรอบเส้น trend line แนวโน้มขาลงระยะสั้นนะครับก่อนที่จะมีการ pull back แล้วก็เบรกแนวต้าน ในกรอบคู่ขนานขึ้นไปได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าราคาทองคำยังจะสามารถยืนอยู่เหนือเส้น 1,790 เหรียญได้หรือไม่ครับ หากราคาทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือ 1,790 เหรียญได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test แนวต้านที่บริเวณ 1,800 ได้อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะแนะนำแนวนะครับแนวรับที่บริเวณ 1,783 เหรียญนะครับ คิดเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ประมาณ 28,120 นะครับ กับแนวรับถัดมานะครับผม บริเวณ 1,760 เหรียญนะครับ คิดเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ 27,750 นะครับ ซึ่งเคยเป็นโลเดิมนะครับที่ราคาได้ลงมาเทสนะครับผม กับแนวต้านที่แนะนำวันนี้นะครับบริเวณ 1,810 เหรียญนะครับผม คิดเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ 28,460 บาทครับ แนวต้านถัดไปนะครับ 1,722 เหรียญครับ เงินบาทก็จะอยู่ที่ 28,650 เหรียญนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีการซื้อเข้ามาแล้วนะครับผม หากราคา มีการปรับตัวขึ้นมานะครับก็อาจจะแนะนำให้ทยอยแบ่งขายทำกำไรออกมาบางส่วนก่อนนะครับ เพราะว่าคืนนี้นะครับ จะมีในส่วนของการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับเป็นตัวเลขการจ้างงานเนี่ย ทำให้ราคาจะมีการแกว่งตัวที่รุนแรงนะครับผม ก็แนะนำนะครับ ควรจะบริหารพอร์ตการลงทุนให้ดีนะครับหรือทางที่ดีเลยก็คือ รอให้การประกาศตัวเลข ประกาศออกไปเรียบร้อยก่อน แล้วเราก็ค่อยมาดูทิศทางของราคาอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับผมมีกำไรนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ติดปัญหาในส่วนไหนหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ คอมเมนต์หรือว่าติดต่อในส่วนของช่องทางการติดต่อที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ